ที่ผมได้ทำหนังสือ นัดหมาย เพื่อที่จะนำผู้เสียหาย มา ให้ปากคำ กับพนักงานสอบสวนกองกำกับการหนึ่งกองปราบปราม เนื่องจากว่าคดี เหตุเกิดที่ทราบก็คือ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ที่ผ่านมาเวลาประมาณตีห้า ที่สถานบริการแห่งหนึ่ง ที่ซอยมหาดไทย ครับ วันนั้นมีกลุ่มคนร้ายเนี่ยได้ใช้อาวุธปืน ยิง ทำร้ายผู้เสียหาย นับตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหาย ก็ เกรงว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย เพราะ การที่ถูกทำร้ายเนี่ยมันเป็นลักษณะของการใช้อาวุธปืนและ ยิงทำร้ายโดยหวังประสงค์ต่อชีวิต เนื่องจากมีสาเหตุโกรธเคืองมากับกลุ่ม อิทธิพลกลุ่มหนึ่งนะและในวันเกิดเหตุเนี่ยมันมันมีการพบกันโดยบังเอิญ ทางผู้เสียหายเนี่ยก็ คือเมื่อกลุ่มคนร้ายเห็นเนี่ยก็พยายามจะเรียกจะติดตาม ผู้เสียหาย ไปพูดคุยนะหรือเจรจาในปัญหาที่ ผู้เสียหายเนี่ยเขาทราบพฤติการของกลุ่มเหล่านี้แต่ปรากฏว่าทางผู้เสียหายเนี่ยเขา ไม่คุยนะแล้วเขาก็พยายามจะหลบ หันหนี นะแต่มันก็ ไม่พ้นเนื่องจากว่า มีเขาก็มีการสั่งการให้ คนของเขาเนี่ยติดตาม เข้าไปนะเพื่อที่จะ เป็นการ พูดได้เลยเป็นการ พยายามฆ่า เหตุที่เป็นแค่คดีพยายามฆ่าเพราะตัวผู้เสียหายเองเนี่ยเมื่อเมื่อพบเห็นกลุ่มคนร้ายเหล่านี้นะในที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็เห็นคนที่สั่งการด้วยเขาก็เลย ปัดป้องต่อสู้ก็เป็นเหตุให้เขารอดจากการ สุ่มเสี่ยงที่จะจะเสียชีวิตได้ในวันเกิดเหตุนะ เมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยก็ถึงได้มาพบกับผม เมื่อพบกับผมเนี่ยก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหลายให้ฟัง ถึงเป็นเหตุที่ต้องเดินทางมากองปราบวันนี้ ตามที่ผมได้แจ้งเหตุไว้ที่สน.วังทองหลาง ครับ เขาเองเนี่ย ผู้เสียหายเขามีความกังวล เรื่องความปลอดภัยในตัว ในชีวิตของเขานะและเหตุที่เขาไม่ไปแจ้งความด้วยตัวเองเนี่ยที่สน.เกิดเหตุเพราะ เขาทราบดีว่ากลุ่ม คนร้ายเนี่ยเขามีอิทธิพลในพื้นที่แน่ และมีความคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดของกองบัญชาการตำรวจนครบาล นั่นเป็นเหตุหนึ่งที่ถึงต้องเดินทางมามาขอความเป็นธรรมกับทางกองปราบปราม และหลังจากการตรวจสถานที่เกิดเหตุเบื้องต้น ผมได้สอบถามกับทาง พนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุเนี่ย ข้อเท็จจริงเนี่ยมันถูกบิดเบือน โดย ผมได้ทราบข้อมูลมาเกี่ยวกับการ ใช้อาวุธปืนและ พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ย แต่หลังจากที่พนักงานสอบสวนท้องที่เนี่ยเข้าไปตรวจสถานที่เกิดเหตุร่วมกับ กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยกับ ระบุว่าไม่มีการใช้อาวุธปืนเพราะวันเกิดเหตุเนี่ย ข้อเท็จจริงตามที่ผมทราบและก็ทราบมาด้วยจาก ภายในร้านเนี่ยว่า หลังจาก มีเหตุแล้ว อาวุธปืน และปลอกกระสุนปืนเนี่ย พนักงานที่ร้านเนี่ย ได้จัดเก็บและส่งมอบให้กับผู้จัดการร้านแต่ในการสอบสวนของพนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุกลับไม่มีการระบุเลยถึงอาวุธปืนนะนั่นก็เป็นเรื่องของพยานหลักฐาน วันนี้ ผู้เสียหายมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนกองปราบเอง ด้วยตัวเองในรายละเอียดข้อเท็จจริงทั้งหมดนะ ก็เป็นเหมือนกับที่ผมได้รับทราบข้อเท็จจริงมาแต่ยังมีพยานหลักฐานซึ่ง ตัว ผมได้บอกกับทางผู้เสียหายไว้และให้เก็บรักษาไว้นั่นก็คือ เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย วันเกิดเหตุ วันนี้ก็ก็ ก็ได้นำมาครับเขาก็ได้นำมาคือผมก็ได้ทำก็เก็บรักษาไว้แล้วนำพยานหลักฐานเนี่ยเสื้อผ้า ที่เกิด วันเกิดเหตุที่เขาแต่งกายเนี่ยเนื่องจากผมก็ เชื่อว่า หากมีการใช้อาวุธปืนจริงจะมีเขม่าวดินปืนติดอยู่ที่เสื้อผ้า ทั้งเสื้อและกางเกงของเขาวันนี้ก็ได้นำมาส่งมอบให้กับ พนักงานสอบสวนกองปราบปรามรวมถึงให้มีการส่งตัวเขาไปให้แพทย์ตรวจชันสูตรบาดแผลเพราะในวันเกิดเหตุเนี่ยเขานอกจากเขาเขาปกเขาก็ ป้องปัดอาวุธปืนได้เนี่ยแต่ทางฝั่งคนร้ายเนี่ยหลังจาก อาวุธปืนหล่นตกไปใช่ไหมฮะยิงแต่ว่าก็ไม่ได้โดนตัวผู้เสียหายเขาเนี่ยก็พังกลุ่มคนร้ายเนี่ยก็ได้ใช้ ก็มีการใช้ใช้กำลังนะฮะมีการชกต่อยเขาได้รับบาดเจ็บ ที่ปากที่ใบหน้าวันนี้ก็ก็ให้พนักงานสอบสวนกองปราบปราม ดำเนินการส่งตัวเขาไปให้แพทย์ตรวจพิสูจน์ด้วยนี่ก็คือเป็นการสอบสวนในเบื้องต้น และประเด็นตามหนังสือที่ผม ที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาเขาเขาร้องขอมาคือเขาร้องขอด้วยว่า ขออย่าให้ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเข้ามายุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องกับ คดีนี้ เขา เกรงว่าเขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและเขาไม่ไว้วางใจเนื่องจาก เหตุผล นะที่ทางสน.ท้องที่ร่วมกับฝ่ายสืบสวนเนี่ย ไปตรวจสอบและข้อเท็จจริงที่ผมได้รับทราบมาจากทางสน.วังทองหลางเนี่ยมันเป็นคนละข้อเท็จจริงเลยครับ
กองสืบไหนนะที่ระบุเมื่อกี้
อ่าก็คือ
สืบสืบ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการ
สืบสี่หรือบชบชบชสืบ
ก็เป็นเป็นกรณีก็เป็นฝ่ายสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลทั้งหมดเพราะการสืบสวนคดีนี้มันจะต้องเกี่ยวเนื่องตั้งแต่การสืบสวนในชั้นสน.ไปถึงกองกับการของบก.นสี่ครับแล้วก็ถึงบชน.
ฝ่ายสืบสวน อ๋อ เราเชื่อเราเชื่อว่าข้อเท็จจริงมันไม่ไม่ไม่เป็นไปตามที่
ด้วย ครับเพราะเนื่องจากกลุ่มอิทธิพลนี้ทางผู้เสียหายเขารู้จักมาก่อนแล้วเขาทราบดีว่ามีความคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ข้อมูลที่เราได้รับมา เอ่อ
ทุกหน่วยทั้งระดับกองบังคับการระดับกองกับการหรือกระทั่งสน.ท้องที่เขาจึงนะก็ในหนังสือก็ได้ระบุไปด้วยว่าก็เป็นการไม่ให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลเข้ามายุ่งเกี่ยวในการ
ครับ ผมถามนิดนึง
สืบสวนสอบสวนคดีนี้ครับ
กลุ่มกลุ่มคนร้ายที่เข้ามากระทำการมีเป็นกลุ่มไหมหรือเป็นบุคคลคนเดียว
เป็นเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มเลยนะ
เป็นกลุ่มและในเบื้องต้นเนี่ยก็พยายามจะทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเหตุวิวาทส่วนตัวระหว่างผู้เสียหายกับ ผู้ที่ใช้อาวุธปืนยิง ในข้อเท็จจริงมันไม่ใช่เพียงแค่เขาสองคนเพราะเขาสองคนไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนเขามีสาเหตุกับคนที่เป็นคนสั่ง
คนสั่งการกลุ่มนี้อีกทีหนึ่ง
การแล้วคนที่สั่งการเนี่ยวันเกิดเหตุก็อยู่ในที่เกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวผู้เสียหายเขาเข้ามาเข้ามาคนเดียวแต่เขาพบเห็น
ครับ
กลุ่ม คนซึ่งมีปัญหากับเขาเขาก็พยายามจะหลบ
พยายามเลี่ยงแล้ว
เพราะมันเป็นเรื่องบังเอิญเขาพยายามหลบแต่ ทางฝั่งนั้นเนี่ยได้เห็นเขาเมื่อเห็นเขาเนี่ยก็เลย ให้คนเนี่ยนะติดตามเข้าไปแล้วก็บอก
ตามเข้าไป
ว่า คนคนนี้ คิดถึง
อ๋อมีการพูด
พูด
ฝาก
ไม่ได้พูดอย่างเดียวด้วย
ฝากข้อความมาด้วย
มีการโทรศัพท์เข้ามา
อ่า
แล้วให้คนของเขาเนี่ยยื่นโทรศัพท์ให้ผู้เสียหายคุย
คุย
ผู้เสียหายก็ปฏิเสธ ไม่คุยนะและ ก็ถึง หลบเข้าไปในห้องน้ำที่เกิดเหตุนะเมื่อเขาเข้าไปเขาก็ปิดประตูล็อกอยู่ในห้องน้ำ
ครับ
จนระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยเขาเปิดประตูออกมาก็พบกับกลุ่มคนร้ายนะเมื่อกลุ่มคนร้ายเห็นเขาปั๊บเนี่ยกลุ่มคนร้ายก็พูดซ้ำอีกทีว่า ไอ้เหม่งคิดถึง แล้วก็ ใช้อาวุธปืนจ้องยิงไปที่เขาเลยแต่เขาก็พร้อมอยู่เขาก็ระวังตัวอยู่ก็เลยถึงมีการ มาต่อสู้ปัดป้องกระสุนก็เลยไม่โดนตัวเขาแต่ก็ ลั่นไปหนึ่งนัด เพราะฉะนั้น
ในหลักฐาน
พยานหลักฐานที่เกิดเหตุน่าจะมีร่องรอย แต่สอบถามจากการตรวจพิสูจน์ เห็นบอกว่ามีเพียงกระจกแตก แต่เป็นการเหตุที่กระจกแตกเนี่ยกลับพูดไปว่า น่าจะเป็นเพราะมีการทะเลาะวิวาทกันซึ่งมันมันเป็นคนละเป็นเพราะเขายืนยันว่าไม่ได้ถึงขั้นที่จะมีกระจกกระจกแตกน่าจะเป็นเกิดจากกระสุน ที่กระเด็นไปโดน นี่ก็คือในในในการสอบสวน สืบสวนเบื้องต้นของสน.เกิดท้องที่เกิดเหตุยิ่งเขา สร้างความวิตกกังวลให้เขามาก และหลังจากนั้นเนี่ย ก่อนที่จะมาแจ้งความ
ที่ของผมเนี่ย
นะ วันที่สิบธันวา ไอ้นี่ก็ยังโทรศัพท์ไป ฮะ เพื่อที่จะไปข่มขู่เพื่อจะไปนะเพราะเห็นว่ามีการแจ้งความแล้วที่สน.ก็พยายามจะติดต่อโดยไอ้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 เม่งนี่มันโทรเองด้วย
ถูกผู้เสียหายอีก
นะแต่ทางนี้เขาทราบเขาทราบว่าเป็นเบอร์ นี้เขาก็ไม่รับสายครับเพราะนั้นมันมันมีเหตุมันไม่ใช่เป็นประเด็นอย่างที่พยายามจะจะทำให้เป็นเพียงแค่ว่า
เบี่ยงเบนประเด็น
มีเหตุกับผู้ที่ เป็นคนร้ายที่ด้านไกลแล้วเป็นการสืบสวนสอบสวนโดยบอกว่า
คนละไกล
วันเกิดเหตุไม่มีอาวุธปืน ซึ่งมันเป็นคนละ ความผิดคนละประเด็นคนละเรื่องแล้วก็จะโยนให้เป็นเพียงแค่สองคนทะเลาะกันเองครับ
คือเราเชื่อว่าท้องที่ไม่ให้ความยุติธรรม
ครับ
จึงต้องมาพึ่งกองปราบ
ใช่ครับ
ในวันในครั้งนี้
ครับ
ให้ทำความจริงให้ปรากฏกระจ่างออกมา
ครับ ครับเพราะกระบวนการนี้มันเป็นเครือข่ายใหญ่มากแล้วมันก็มีอิทธิพล อยู่นะและนอกจาก อิทธิพลเนี่ยมันยังเป็นเรื่องที่กระทบต่อสังคมนะเพราะมันเป็นปัญหาอาชญากรรมร้ายแรงต้อง
ครับ อาวุธปืนเข้าไปในสถานบันเทิง
มัน นั่นหนึ่งด้วยแต่สาเหตุไงสาเหตุที่ทำไม ฮะ ไม่พอใจแล้วจะต้องถึงขั้นต้องปิดปากเอาชีวิต
อืม
เพราะผู้เสียหายเนี่ยไปทราบพฤติการ การค้า ซึ่งเป็นความผิดร้ายแรงของกลุ่ม เหล่านี้
อืม
ของไอ้ตัวคนคนนี้
ของคุณเหม่งเนี่ยนะ
มันถึงต้องถึง ขั้นที่ต้อง
ฟังเก็บ
สั่งเก็บถึงชีวิต
อาวุธปืนผู้เสียหายก็รู้ไหมขนาดไหน
เขาเขาเขาให้การไปแล้วว่าเป็นปืนแมกกาซีนปืนอัตโนมัตินะครับลักษณะ
ซึ่งมัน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 ต้องมีทั้งหัวและปลอก
อาวุธ ผมทราบมาเลยว่าในร้านเนี่ย ปลอกกระสุนเนี่ยแม่บ้านเป็นคน เก็บ
อ่า
แล้วเอาไปให้ผู้จัดการ
อ่า
ไม่ต้องพูดเรื่องอาวุธปืนด้วยเพราะอะไรอาวุธปืนพอมีเหตุ ตูมขึ้นมา
ครับ
ปัง กาดในร้านก็เข้ามา
อืม
อาวุธปืนเนี่ยกาดในร้านเนี่ยก็เป็นคนเก็บเอาไว้ คือมันมีพยานทั้งบุคคลทั้งพยานหลักฐานแต่พอ การสอบสวนสืบสวนของสน.ท้องที่เกิดเหตุเนี่ย
อืม
ไม่พูดถึงเรื่องปืนแล้วบอกไม่มีด้วย
อืม
ไม่มีทั้งอาวุธปืนไม่มีทั้งปลอกกระสุนปืนหรือร่องรอยพยานหลักฐาน ในห้องน้ำ ที่เกิดเหตุ
ครับ
ครับ
ทาง พนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุเขา ได้สอบปากคำใครบ้าง
เกี่ยวกับคดีนี้ หลังเกิดเหตุแล้วไอ้คนที่ยิงเนี่ย มันรีบไปแสดงตัวเลยแต่มันไม่ได้ไปแสดงความจริงนะมันไปแต่ตัวก็ดีไงมันไม่ต้องไปสืบหา
อ๋อ เขาไปรับเลยใช่ไหมเขาไปรับไปรับว่าเขาเป็นคนยิง
ไปบอกไปรับไปรับเลยว่าเขามีเหตุ
มีมีเหตุ
แต่เป็นเหตุทะเลาะวิวาทชกต่อยกันธรรมดา
เรารู้ว่า
ครับ
โดยไม่มีอาวุธปืนด้วย
ไม่มีอาวุธปืนด้วยฮะ ซึ่ง
เขาเขาเป็นนักมายากลเปล่า
เขา ก็นั่นไงเขาเสกเขาเสกได้ไงผมนึกบอกแล้วการเสกนี่มันไม่ใช่เล่นคนเดียวนะมันเล่นกันทั้งร้าน
ปืนมันถึงได้หาย
ครับนะมันก็ถึงบอกว่ามันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันดูแล้วมันจะผิดจากข้อเท็จจริงไปเยอะมากนะครับแล้วมันเป็นเรื่องการร่วมกันพยายามฆ่านะมันไม่ใช่เฉพาะตัวไอ้ คนร้ายที่ไปยิงเพราะไอ้นี่สองคนไม่มีเหตุกันเขาบอกเขารู้เพราะรู้ว่าไอ้นี่เป็นลูกน้อง ของไอ้คนสั่งการนะครับ
พนักงานสอบสวนกองปราบแล้ววันนี้นอกรับแจ้งความแล้วยังไงเพราะคดีมันยังเป็นของนครบาลอยู่
เขาก็ได้ส่งมอบส่งมอบ ก็เดี๋ยวเขาคงจะต้อง
ต้องประสานเพราะตรจะต้องเป็นคนสั่งออกมา
ทำเรื่องผู้ ไม่เขาก็ต้องส่งผู้บังคับการเขาเพื่อส่งผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางขออนุญาตสอบสวนจะเป็นการสอบสวนฝ่ายเดียวของกองปราบหรือร่วมสอบสวนกับสน.ท้องที่อันนี้ก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่ผู้บัญชาเขาจะพิจารณา
กองปราบแล้ววันนี้นอกรับแจ้งความแล้วยังไงเพราะคดีมันยังเป็นของนครบาลอยู่
เขาก็ได้ส่งมอบส่งมอบ ก็เดี๋ยวเขาคงจะต้อง
ต้องประสานเพราะตรจะต้องเป็นคนสั่งออกมา
ทำเรื่องผู้ ไม่เขาก็ต้องส่งผู้บังคับการเขาเพื่อส่งผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางขออนุญาตสอบสวนจะเป็นการสอบสวนฝ่ายเดียวของกองปราบหรือร่วมสอบสวนกับสน.ท้องที่อันนี้ก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่ผู้บัญชาเขาจะพิจารณาอนุญาตครับ
คุ้มครองไหมขอคุ้มครอง
ก็หลังจากนี้นะฮะเรื่องการคุ้มครองตัวเขาเนี่ยผมก็ให้เขาในชั้นต้นนะฮะเขาเขาได้สอบปากคำผู้เสียหายเองแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ ผมก็จะสอบถามความประสงค์ของผู้เสียหายด้วยว่าเขายังกังวลเกรงไหมว่าตัวเขาจะตกอยู่ในอันตรายต่อชีวิตถ้าหาก
อะไรไง
เขากังวลถึงขั้นนั้นแล้วก็อาจจะมีการทำเรื่องมาเพื่อขอรับความคุ้มครองนะจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปครับ
มีมีคนก็ฝากมาถามว่า กลุ่มคนร้ายที่มีการยิงใช้อาวุธปืนตรงเนี้ย เคยมีปัญหาอะไรกับพี่ต่อเปล่าผู้เสียหายถึงได้
ใช่ไง อันนี้มัน
ใช่ไหม
ก็ต้องแยกกันไอ้เรื่องของผมผมดำเนินคดีหลายเรื่องผมอีกเป็นคดีของผม
อ่า
แต่ในคดีนี้เหตุผลที่เขามาพบผมก็เพราะอย่างนี้ไงคือไอ้ตัวเนี้ยมัน แสดงความ คุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลมันก็เลยถึงเพ่นพ่านนะล่อนไปที่ไหนตรงไหนคิดจะทำอะไรกับใครก็ทำได้อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วมันมีผลประโยชน์ร่วมกันในการค้านะของมัน สิ่งผิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบางนายนั่นแหละก็คือเหตุที่เขาถึงถ้าหากเขาไปพบคนอื่นเนี่ยคนอื่นก็อาจจะเกรงกลัวนะไม่กล้าที่จะดำเนินคดีนะหรือจะมาทำให้ข้อเท็จจริงปรากฏ
ไม่อยากไปยุ่ง เจอรองต่อรองต่อก็ยื่นมือช่วย
ก็ผมก็ช่วยผมก็ช่วยเต็มที่แน่นอนครับเรื่องนี้
เต็มที่นะ โอเคครับ รู้ประจำวันก็คืออ่าตัวโอเคครับ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ เขากำลังมาเขาตามมา เฮ้ยกระเป๋าเอกสาร เดี๋ยวค่อยลง ค่อยลงรอตัว
เอาของพี่ต่อ มาพี่เดินเข้าไปตรงนั้นที่นั่ง
เราต้องยิงยาโดนนะ
ไอ้กระเป๋านี่ไม่ไม่ได้ ไหลมา พี่มาตรงสีดำผลักมา ผลักมาตรงสีดำดำ
มาทางนี้ มาทางนี้มานี่
เราไม่ได้ใช้มันก็
แต่ไม่ได้เสียแล้วก็ยาวให้
ยาก